รู้ไหมครับ ธุรกิจครอบครัวของคนไทยเนี่ย จ้างงานคนไทยเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ 6% เนี่ย ตั้งล้านกว่าคน แถมธุรกิจครอบครัวของคนไทยเนี่ยนะจ่ายภาษีเนี่ยกว่า 100,000 ล้านให้กับกรมสรรพากรนะดังนั้นกำลังจะบอกครับว่าธุรกิจครอบครัวของประเทศไทยเนี่ยนะครับมีศักยภาพสูงมากและเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าไประดมทุนแล้วก็จะกลายเป็นติดปีกทันทีนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว รู้ไหมครับ ธุรกิจครอบครัวของคนไทยเนี่ย จ้างงานคนไทยเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ 6% เนี่ย ตั้งล้านกว่าคน แถมธุรกิจครอบครัวของคนไทยเนี่ยนะจ่ายภาษีเนี่ยกว่า 100,000 ล้านให้กับกรมสรรพากรนะดังนั้นกำลังจะบอกครับว่าธุรกิจครอบครัวของประเทศไทยเนี่ยนะครับมีศักยภาพสูงมากและเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าไประดมทุนแล้วก็จะกลายเป็นติดปีกทันทีนะครับ เรื่องนี้เป็นข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าเซ็ตนั่นเองนะฮะได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการรายงานการทำธุรกิจครอบครัวที่เราเรียกว่า Family Business ท่านผู้ชมคงนึกออกนะฮะธุรกิจครอบครัวคือตั้งกันตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วก็มาถึงรุ่นพ่อบริหารเสร็จแล้วจะส่งต่อให้รุ่นหลานอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ารุ่นลูกเนี่ยแต่ยังไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์หรือบางทีก็เข้าไปแล้วก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากรากฐานของการเกิดเป็นธุรกิจครอบครัวซึ่งจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าธุรกิจใหญ่ๆโตๆในปัจจุบันตรงนี้นะครับจนถึงโลกใบนี้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะในไทยในต่างประเทศก็แล้วแต่ก็มาจากการตั้งครอบครัว มาจากครอบครัวตั้งธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างแรกก่อนที่จะกลายเป็นมืออาชีพจ้างมืออาชีพเข้ามาเข้าตลาดหุ้นเสร็จแล้วตัวเองก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นปกติแล้วก็บริหารแบบมืออาชีพไปนะครับปรากฏว่าข้อมูลตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าบริษัทที่ไปเข้าตลาดหุ้นในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปจดทะเบียนในดัชนีหุ้น SET Index หรือว่าดัชนีหุ้น MAI เขาเรียกว่าตลาดหุ้นใหญ่ตลาดหุ้นเล็กเนี่ยนะฮะมีธุรกิจครอบครัวทั้งหมดที่ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทั้ง2ดัชนีเนี่ย575 บริษัท คิดเป็นเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 67% ของบริษัททั้งหมดที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรา 852 บริษัท โอ้โหเป็นธุรกิจครอบครัวเข้าไปถึงประมาณ 67% นะฮะนี่คือข้อมูลนับจนถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับทีนี้ในแง่ของมูลค่านะฮะในแง่ของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าธุรกิจครอบครัวของคนไทยที่ไปเข้าตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะ ที่เข้าตลาดหุ้นไทยด้วยนะฮะคิดเป็น 50% ของมูลค่าหลักทรัพย์ไทยทั้งตลาดด้วย ใหญ่จริงๆ แสดงว่า ศักยภาพขนาดการเติบโตของตลาดหุ้นบ้านเราก็มาจากตลาดที่เป็นของทางด้านพวก ธุรกิจครอบครัว Family Business นะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็ถามว่าเอาแล้วธุรกิจครอบครัวในบ้านเราที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมาอยู่ธุรกิจประเภทไหนกลุ่มไหนยังไงเขาก็บอกว่ามีทั้งอาหารเครื่องดื่มทำอสังหาริมทรัพย์ เป็นธุรกิจพวกพลังงานหมวดพาณิชย์หมวดสื่อสิ่งพิมพ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ที่น่าสนใจไปกว่านั้นเขาบอกว่า ธุรกิจครอบครัวในไทยนะฮะ 76% ของบริษัทจดทะเบียนเข้าซื้อขายในช่วง 2559 ถึง 2567 อันนี้ข้อมูลมันย้อนหลังนิดหนึ่งนี่นะฮะมีน่าสนใจอย่างนี้คือ 8 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มีบริษัทจดทะเบียนที่เป็นธุรกิจครอบครัวทั้งหมด188บริษัทนี่คือ8ปีที่แล้ว แล้วจากบริษัทที่ระดมทุนเข้าตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมด248บริษัท เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรทราบไหมฮะตั้งแต่ปี59จนถึงปี66คือเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยบริษัทที่เป็นธุรกิจครอบครัวเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยสามารถกวาดเงินจากการระดมทุนจากการขายหุ้นเพราะเข้าตลาดหุ้นเนี่ยรวมกัน 344,000 กว่าล้าน คิดเป็นมูลค่าสูงมากคือ 61% ของตลาด IPO หรือตลาดของบริษัทที่กำลังเข้าสู่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยปรากฏว่าเป็นธุรกิจครอบครัวไปแล้วถึง 61% นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับธุรกิจครอบครัวเนี่ยในแง่ของการจ่ายภาษีหรือจ้างงานให้กับทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในบ้านเราก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ พบว่าธุรกิจครอบครัวของในประเทศไทยนี่นะครับในปี 66 นะตอนนี้เราอยู่ 67 ถูกไหมฮะในปี 66 เนี่ยนะฮะมีธุรกิจครอบครัว 561 บริษัท จ้างงานในประเทศไทย 1.35 ล้านคนเพิ่มขึ้น 6% จากปี 65 นั่นก็แสดงว่าเมื่อปีถึง 2 ปีที่แล้วธุรกิจครอบครัวในบ้านเราจ้างคนทำงานในประเทศไทย 1.35 ล้านคนแต่ปีนี้ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือว่ามีการจ่ายภาษีนะครับให้กับกรมสรรพากรเฉพาะในกลุ่มที่เป็นนิติบุคคลนะฮะเยอะเหมือนกันนะครับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าธุรกิจครอบครัวในประเทศไทยและก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มีรายได้สูงถึง 8.31 ล้านล้านบาท เยอะไหมเยอะครับ 46% ของขนาดเศรษฐกิจประเทศไทยมาจากรายได้ของธุรกิจครอบครัวในประเทศไทยโอ้โหเยอะจริงๆนะครับและพอรายได้สูงนี้ก็ต้องจ่ายภาษีถูกไหมฮะปรากฏว่ากลุ่มธุรกิจครอบครัวในไทยจ่ายภาษี ในรูปแบบของภาษีนิติบุคคลเนี่ยนะฮะให้กับกรมสรรพากรรวมกัน 106,000 กว่าล้านบาทคิดเป็นรายได้เท่าไหร่ทราบไหมฮะ 14.1% ของรายได้ภาษีนิติบุคคลที่สรรพากรจัดเก็บในปี 66 ก็แสดงว่าธุรกิจของคนไทยไม่ใช่เล่นๆครับนะฮะโดยเฉพาะธุรกิจที่เกิดขึ้นจากครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานแล้วก็สามารถเข้าไประดมทุนต่อเสร็จแล้วก็ใส่ผู้บริหารแบบมืออาชีพเข้าไปในบางตำแหน่งถึงแม้ว่าตัวเองจะยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่และดูสภาพแล้วจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับท่านผู้ชมครับว่าธุรกิจครอบครัวต่อให้เข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังคงมีความเป็นครอบครัวอยู่ดีแม้ว่าจะใส่ตำแหน่งบางตำแหน่งเป็นมืออาชีพบริหารนามสกุลไม่ตรงกันกับนามสกุลของครอบครัวผู้ก่อตั้งก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยโดยส่วนใหญ่การกุมอำนาจหรือว่าการเป็นเจ้าของก็ยังคงอยู่กับธุรกิจครอบครัวเหมือนเดิมนะครับแต่พูดถึงในเรื่องนี้ก็เพราะว่าศักยภาพต่างๆในการขยายตัวในการระดมทุนในการจ่ายคืนรายได้และก็อัตราภาษีให้กับประเทศไทยนั้นก็จะกลายเป็นเม็ดเงินในการไปพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ